อ้าว สวัสดีครับ ก็คลิปแรกก็มาแล้วนะครับ ก็เป็นการทดสอบนะครับ MT-09 นะครับ Generation ที่ สี่ นะครับ เป็นตัวล่าสุดนะครับ ซึ่งเปิดโอกาสให้คณะสื่อมวลชนนะครับ เข้าร่วมทำการทดสอบในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ที่สนามช้าง International บุรีรัมย์นะครับ ก็มาดูเลยนะครับ อตอนนี้มาดูจอจอ detail ก่อนนะครับว่าตัวรถนะครับมีอะไรใหม่ๆยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวการดีไซน์นะครับ ออกมาใหม่และนี่ก็ยางใหม่นะครับ ยาง Bridgestone นะครับ เอส ยี่สิบสาม นะครับ ก็ค่อนข้างจะว้าวเลยทีเดียวนะครับ ส่วนรูปร่างโฉมอะไรนี้ก็ปรับเข้ามาใหม่นะครับเพื่อการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องยังเป็นตัวเดิมนะครับ เป็น Cross Plane ทรี นะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ทีนี้ผู้ผลิตก็เลยเพิ่มตัวช่วยเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Quick Shifter หรือว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ ที่เข้ามาช่วยมีโหมดขับขี่นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นตัวถังนะครับ ที่ดีไซน์ใหม่ก็รู้สึกกระชับยิ่งขึ้นครับ การลงไปนั่งแล้วก็อยู่กับถังเชื้อเพลิงที่มีดีไซน์แบบนี้นะครับ มันก็รู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับรถนะครับ ตัวเบาะเองก็ค่อนข้างกว้าง แล้วก็แยกส่วนกับคนซ้อนนะครับ ส่วนโฉมหน้าก็หล่อเลยทีเดียวนะครับ แยกส่วนแล้วก็โช้คอัพหน้าก็อันนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ก็ยังปรับอะไรไม่ได้นะครับ ซึ่งแตกต่างกับตัว เอส พี ที่เป็นโช้คอัพที่ปรับค่าได้นะครับนะครับ นี่ก็เป็นจอยสติ๊กที่ไว้ปรับตั้งค่าต่างๆในโหมดนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมทดสอบแล้วก็ไปติดตามกันคลิปหน้านะครับ ว่าขี่แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามช่องของเราด้วยนะครับนะครับ ทางช่อง Facebook นะครับเพจนะครับ TheRide นะครับ แล้วก็เป็นช่อง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ขอบคุณมากครับ